ด้วยโอเคนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาทำการขึ้นรูป มาจัดหรือมาพับนะครับ งานโลหะแผ่น นะครับ ที่เราเขียนเป็นคลี่ เข้าใจไหมครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังที่เราเขียนในทฤษฎีนะครับ ก็ที่โกยขยะ ดังนั้นนะครับ ส่วนแรกที่เราพับนะครับก็คือส่วนที่มันยาวที่สุด ในแบบของเรา นะก็คือส่วนที่ ทำให้เกิดความแข็งแรงก็คือส่วนตรงที่ยาวที่สุดก็คือส่วนหัวกระท้ายตรงนี้ นะครับ ก็คือส่วนนี้คือตรงที่ตักนะเราต้องจินตนาการก่อน รูปร่างแผ่นคลี่ของเราเป็นแบบไหนยังไงเข้าใจไหมครับ แล้วก็ส่วนไหนมันประกอบส่วนไหน อันนี้คือเราต้องมี การจินตนาการก่อนโอเคนะครับ ก็ตามรูปที่ครูเคยให้เราดูเมื่อเช้าโอเคนะครับ เอาดู อันนี้นะ เดี๋ยวครูจะพับส่วนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนนี้เข้าใจไหมครับ ด้วยเครื่องพับอันนี้เป็นเครื่องพับหน้าเต็ม อันนี้หน้าเต็ม เราทำตรงนี้เพื่อนทำตรงนี้ก็ได้ เข้าใจไหมครับ แบบหน้าเต็มอันนี้120เข้าใจไหมครับ มันมีอีกแบบหนึ่งก็คืออันนี้แบบหน้าเฉพาะทาง เข้าใจไหมครับ ก็คือเราจะพับจุดตรงไหนอะไรตรงไหนอะไรอันนั้น เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวครูไปใช้ โอเคครับ มาดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือ เราโยกนะที่ใส่ชิ้นงานไปเสร็จปุ๊บ นะครับ แล้วก็ ทับลงมา ทับตรงไหนก็คือ ให้ตรงขอบเส้นของเราเส้นแรก นะครับ เส้นแรกของเรานะที่เรา ขีดไว้นะครับ เส้นแรก ปึ๊บล็อกไว้ แล้วก็ ให้เพื่อนทำตรงนี้ หรือทำคนเดียวก็ได้ก็ล็อกตรงนี้ไว้ เข้าใจไหมครับ แล้วก็ มาโยก แผ่นตรงนี้ขึ้น นะโยกขึ้นเลยโยกช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบยกขึ้นไป เข้าใจไหมครับ ลูกตุ้มมันก็ถ่วงน้ำหนักตรงนั้น แล้วก็ค่อยๆวาง นะครับ ค่อยๆวางอันนี้ ทำกับเพื่อนก็ได้ แล้วก็ งัดขึ้น มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เข้าใจไหม ดังนั้นเราก็มาใช้ค้อน เคาะ ค่อยๆเคาะ ให้มันโน้มลงมานิดนึง เข้าใจไหมครับหรือถ้าไวมานี่ก็ได้มาทับอย่างนี้ แล้วก็ค้อน อย่างนี้ก็ได้ไม่ผิด เข้าใจไหมมันก็จะออกมาเป็นขอบอย่างนี้ ยาวตลอดทั้งแนว ย้ำนะครับ ให้ใช้ค้อนหัวอ่อน ค้อนพลาสติกค้อนไม้ ค้อนยาง ไม่เอาค้อนเหล็กค้อนหัวกลมค้อนที่มีน้ำหนักแข็งไม่เอา เข้าใจไหมครับทำให้โลหะเคลื่อน โอเคนะครับต่อมา เราก็แนวที่2เส้นที่2นะครับอันนี้นะเดี๋ยวร่วมทำดูก่อน เส้นที่2ก็ มาทับ ให้ตรงเส้น ของเรา ให้ตรงเส้น ตาเราจะดูว่าเส้นประมาณไหนยังไง เส้น ให้เลื่อนมาเราต้องเห็นเส้นนิดนึง สักครึ่งมิลเข้าใจไหมเพื่ออะไรเพื่อตรงรอยโค้งอ่ะ เข้าใจไหมรอยโค้งที่ทับอ่ะ เข้าใจไหมครับนะนี่เลยมานิดหนึ่งเสร็จก็ล็อกกดล็อกโอเคนะครับแล้วค่อยยกขึ้น ค่อยๆยกปุ๊บ นะ ก็ วางลงค่อยๆวางแล้วก็เลื่อนขึ้น แล้วก็อันนี้ทับ ก็จะออกมาเป็นยาว ขอบเพิ่มความแข็งแรงสวยเลย
สวยเลย
เข้าใจปะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านนี้ด้านหลังด้วย
สองข้าง
โอเคนะครับได้เสร็จปุ๊บ เราก็มาพลิกฝั่งนี้ มาใส่อย่างนี้ แล้วก็งัดขึ้น เข้าใจปะ นะครับ เดี๋ยวครู ในรูปทรงถังขยะก็คือมันมีส่วนปีกตรงนี้ เข้าใจไหม1 2 3ก็คือตรงนี้ก่อน เข้าใจไหม ก็เหมือนกัน ทับมานะเดี๋ยวครูทำข้างหนึ่งก่อนนะแล้ว ให้เพื่อนไปทำต่อ ทับมา ตรงเส้น นะเนี่ยแหละที่ครูบอกตรงให้ตรงเส้น เส้นปุ๊บ แล้วก็โยกไปเอาตรงเส้นปุ๊บก็โยก งัดขึ้น นะครับ
พี่บิ๊กเสร็จแล้ว
ลง แล้วก็
ใคร
มา
เรียกว่าของ
เคาะนิดนึง นะครับแล้วก็ทับ ยาวตลอดทั้งแนว เข้าใจปะ ให้ทับตรงเส้นนะครับ อันนี้ขอบเดียวก็ได้เส้นเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็มา พลิกอย่างนี้ ยาวตลอดทั้งแนว พับไป แล้วก็โยก อันนี้ไม่ต้องสุดพอแค่นี้พอ เพราะอะไรเราให้เป็นรอย เป็นแนวเฉยๆมือเราสามารถที่จะ มาดัดได้ด้วยมือเรา เข้าใจไหมโน้มอย่างเงี้ยมือเราได้ไม่มีปัญหา นะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนเพื่ออะไรตาม พวกอาแปะร้านไอ้ทำบัวรดน้ำเมื่ออะไรเขาก็ทำอย่างเงี้ย แล้วก็งัดตรงนี้ขึ้น เข้าใจปะ แล้วก็มาตรงนี้ก็คือตรงนี้มาดูเลยครับมานี่เลยมานี่เลย ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นแบบส่วนที่เราจะพับเฉพาะเจาะจง เข้าใจไหมครับ ก็พับอันไหนก็คือ อันตรงนี้ก่อนตรงปลายนี่ก่อน นะครับตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ มาข้างในถ้าเราพับข้างในเสร็จปุ๊บอันนี้มันจะพับยาก เข้าใจไหมครับดังนั้น โยกมา แล้วก็มา ตรงนี้ ให้ตรงเส้นของเรา ล็อกไปแล้วก็ อันนี้ก็ล็อกแล้วก็โยกมา นิดเดียวพอให้เป็นแนว แล้วก็ วาง ยก นะครับยกฝั่งนี้ก็ได้สมมติว่าใกล้ฝั่งนี้แล้วก็ มาเส้นที่สองยกไป เห็นนะครับมาเส้นนี้ ค่อยๆยกดูด้วยพยายามดูเดี๋ยวครู อันนี้นะได้เห็นชัดเจน มาตรงเส้น ล็อกไป ล็อกให้กูลงกดลงแรง แล้วก็ค่อยยก นิดเดียวให้ตรงรอยพอแค่นี้พอ ก็จะได้เป็นโค้งแบบนี้ เห็นปะเห็นปะอันนี้เรามันเป็นรอยแล้วไงเราโน้มได้ นี่โน้มได้ เข้าใจปะอันนี้ เดี๋ยวไปทำต่อนะทำต่อนะครับทำต่อตีออกมานะเนี่ยมันก็จะเป็นโค้งอย่างนี้ ถังขยะอย่างนี้จานทำผิดครับผมผิดก็ดึงออกมาค่อยๆดึงช้าๆเข้าใจไม่รีบนะครับไอ้พวกนี้ต้องใจเย็นงานโลหะแผ่นบอกก่อนย้ำ ใจเย็นนะครับมัน ซุ่มเสี่ยงถ้าใครประมาทหรือเร่งเนี่ยแน่นอน อันตราย โอเคไหมครับนี่ผิดปุ๊บก็มาดัดมาเคาะมาบีบมาใหม่ โอเคไหมครับโอเคนะลองขึ้นรูปตรงนี้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวจะไปบัดกีกันโอเคนะครับอ้าวขอบคุณมากครับ